วันนี้หมูเก่งจะมาพูดเกี่ยวกับโปเกมอนหมูป่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับโปเกเด็กซ์ในวันนี้นะครับผมมีโปเกมอนสายพันธุ์เจ้าหมูแล้วก็หมูป่าเติบโตขึ้นไปเป็นคล้ายๆแมมมอสอะไรพวกนี้นะครับนั่นก็คือสายพันธุ์ของเจ้าอูริมูอิโนมูแล้วก็แมมมูนั่นเองครับก็ชื่อลงท้ายด้วยมูกันหมดนะครับผมซึ่งไอ้มูเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมูที่เป็นชนิดโปเกมอนของมันนะ ซึ่งถือว่าเป็นโปเกมอนอีกหนึ่งตัวครับผมที่ก็มี2ร่างใน Gen 2แล้วก็มีร่าง3อยู่ใน Gen 4ครับแล้วร่าง3ของมันก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโปเกมอนที่เอาไปใช้เป็นจริงเป็นจังแล้วก็เก็บโปเกมอนพวกแบบธาตุดินอะไรพวกนี้มันนักต่อนักแล้วครับเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนน้ำแข็งด้วยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยใครที่เคยเล่นโปเกมอนก็อาจจะเคยเผชิญหน้ากับเจ้าแมมมูมาแล้วหรืออาจจะเป็นคนที่เคยใช้แมมมูได้ซะเองนะครับเพราะว่าในเชิงของทั้ง story ของมันแล้วก็ในเชิงของการต่อสู้จริงๆที่เอาไปเล่นในเกมเนี่ยผมว่ามันก็เป็นโปเกมอนที่มี story น่าสนใจนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมพาไปรู้จักทีละตัวกันเลยดีกว่าครับผมว่า3ร่างวิวัฒนาการของมันนี้จะมีข้อมูลอะไรบ้างครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องพูดถึงเจ้าอูริมูก่อนครับอูริมูเป็นโปเกมอนหมูธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุดินนั่นเองครับซึ่งเราเห็นว่ามันหลับตาอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าบางครั้งมันก็ตื่นโดยที่หลับตาอยู่แบบนี้นี่เองนะซึ่งเป็นโปเกมอนที่ดูลักษณะเหมือนมีขนปกคลุมร่างกายนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วมันมีขานะแต่ว่าขาของมันจะค่อนข้างสั้นมากๆเลยนั่นเองครับซึ่งมันถือว่าเป็นโปเกมอนที่เติบโตขึ้นมาในพื้นที่ที่มีความหนาวเย็นแต่ว่าในทางกลับกันเหมือนมีความย้อนแย้งครับผมคือขนของมันยังไม่ค่อยหนามากมันก็เลยแบบดูจะมีอาการหนาวนิดๆนะครับแล้วก็มันก็เลยต้องหลับตาแบบนี้ครับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเจ้าอูริมูนะครับก็มันจะเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาอยู่ในบริเวณแคบๆนะครับไม่ค่อยเดินทางไปไหนไกลอะไรมากมายครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับมีจมูกที่ดีมากๆเลยนะมันสามารถที่จะคลานไปเคลื่อนไหวไปแล้วก็ใช้แขนขาของมันขยับไปที่นู่นที่นี่และจมูกของมันนะครับมีคุณสมบัติที่สามารถใช้ขุดดินได้ครับผมซึ่งมันสามารถขุดดินขุดหิมะอะไรพวกนี้เพื่อหาอาหารกินครับซึ่งอาหารที่เจ้าตัวอูริมูชอบกินนะครับก็จะเป็นพวกเห็ดนะซึ่งเห็ดก็จะเป็นเห็ดตามพื้นที่ต่างๆแบบป่าอะไรพวกนี้ก็ได้หรือเป็นเห็ดบางพื้นที่ที่แบบว่าเห็นอยู่ในแบบใต้ทุ่งหิมะอะไรแบบนี้มันก็สามารถที่จะขุดขึ้นมากินได้นั่นเองครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นโปเกมอนที่เด่นในเรื่องของการใช้จมูกขุดดินจมูกของมันก็มีประสาทการดมกลิ่นที่ค่อนข้างดีมากๆเหมือนกันนะครับเวลาที่มันได้กลิ่นอะไรหอมๆปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถวิ่งไปได้ด้วยความเร็วมากกว่าปกติครับผมหมายความว่าตัวของมันเนี่ยเนื่องจากว่าไวต่อกลิ่นแล้วมันก็จะวิ่งเข้าหาโดยที่ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอย่างนี้ถ้าหากว่าเทรนเนอร์คนไหนที่ต้องการหลอกล่อมันก็สามารถเอาพวกของหอมๆแล้วก็ คาดเดาว่าเฮ้ยน่าจะเป็นของโปรดของเจ้าอูริมูนะเอามาหลอกล่อมันอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะให้มันวิ่งเข้ามาหาเราแล้วถ้าจะต่อสู้จะจับมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผมสามารถทำได้โดยง่ายนะแต่ต้องบอกว่าถ้าไม่นับพวกเทรนเนอร์แล้วนะครับพฤติกรรมอย่างเงี้ยของอูริมูที่ว่าได้กลิ่นหอมๆกลิ่นที่น่าสนใจอย่างเงี้ยแล้วมันพุ่งไปโดยที่ไม่คำนึงถึงอันตรายก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างส่งผลเสียต่อตัวมันใช่ไหมครับถ้าเป็นอูริมูที่มีพ่อมีแม่คอยประชิดตัวหน่อยก็จะค่อนข้างปลอดภัยแต่ว่าถ้าเป็นอูริมูที่ชอบเดินทางเดี่ยวๆแล้วก็มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้มุทะลุได้กลิ่นหอมๆเป็นไม่ได้พุ่งเข้าไปหาเลยอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นอูริมูที่มักจะได้รับบาดเจ็บอยู่นั่นเองครับคราวนี้ดู status ของอูริมูนะครับผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะว่า speed มันเยอะกว่าที่คิดครับ speed อยู่ที่50แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่50นั่นเองนะถ้าพูดถึงตอนที่เล่นแมมมูผมจำได้ว่ามันก็อย่างนี้แหละครับค่า speed ค่า defense ประมาณนึงแล้วก็ค่า attack ใส่เข้าไปเต็มๆเลยเพราะว่าพลังโจมตีของมันค่อนข้างสูงเนาะส่ง status มาแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตอนเป็นอิโนมูแล้วก็เป็นแมมมูนะครับว่า status ของมันจะโหดขึ้นมากกว่านี้แค่ไหนครับซึ่งตัวอูริมูนี้นะครับถ้าจะวิวัฒนาการเป็นอิโนมูมันจะต้องมีเลเวลอยู่ที่33นะครับเมื่อเลเวล33มันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นอิโนมูครับผมอิโนมูเป็นโปเกมอนหมูป่าธาตุน้ำแข็งและธาตุดินครับโดยเจ้านี่นะครับเราจะเห็นว่ามันเหมือนกับมีร่างกายที่สูงขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับมีงางอกออกมาแล้วด้วยจุดเด่นดั้งเดิมเนี่ยก็คือจะเป็นขนสีน้ำตาลแล้วก็จะมีเป็นจมูกของมันนั่นเองครับผมซึ่งตัวของอิโนมูนะครับผมขอสารภาพเลยว่าตอนเล่น Gen 2เนี่ยคิดว่ามันไม่มีขาครับผมแต่ความเป็นจริงก็เหมือนกับอูริมูแหละคือมันมีขาของมันนะครับที่สามารถเดินไปนู่นเดินไปนี่ได้แต่ทีนี้ความตลกของมันคืออะไรรู้ไหมครับอูริมูเนี่ยเราเห็นว่ามันหลับตาแต่บางครั้งมันก็ลืมตาแต่ว่าตาของมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมมันก็จะสามารถเดินแล้วก็มองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนครับแต่อิโนมูนะครับขนของมันเนี่ยปกคลุมร่างกายปิดขาของมันจนบางคนก็คิดว่ามันไม่มีขาอะไรแบบนี้หรือกระทั่งว่าปกปิดตาของมันทำให้มันไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างดีนั่นเองครับซึ่งกลไกทางธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่น่าตลกขบขันดีนะครับตรงที่ว่าตัวอิโนมูเนี่ยไม่ได้มีกลไกทางร่างกายที่จะทำให้ขนของมันสั้นลงและก็ทำให้มันมองสะดวกขึ้นแต่กลไกทางร่างกายของมันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะนี้นะครับเวลาที่มันต้องต่อสู้นะมันจะมีสัมผัสการต่อสู้ที่ดีมากครับผมหมายความว่ามันไม่ต้องมองเห็นแต่มันใช้พวกขนของมันเนี่ยในการที่จะสัมผัสศัตรูว่าอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนอะไรแบบนี้ถ้าศัตรูอยู่ใกล้ปุ๊บขนของมันจะมีการตั้งชั้นขึ้นมาแล้วทีนี้ยิ่งตั้งเยอะแสดงว่าศัตรูยิ่งอยู่ใกล้เยอะสัมผัสได้ถึงอันตรายเยอะมันก็สามารถที่จะหาทางโจมตีตอบโต้อะไรพวกนี้ได้เป็นอย่างดีครับนอกจากนั้นแล้วยังมีส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มันสามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ป้องกันอันตรายจากตัวมันนะนั่นก็คือความไวต่อเสียงครับผมคือตัวมันเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่เร็วอะไรมากมายนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อไม่ได้มีความเร็วอะไรในการเคลื่อนที่มากมายก็ต้องเน้นตั้งรับแล้วก็รับการโจมตีของศัตรูเพื่อไม่ให้ตัวเองบาดเจ็บอย่างมากนั่นเองครับผมก็ถือว่าใช้หูแล้วก็ใช้ขนในการต่อสู้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะทีนี้นะครับผมพฤติกรรมการใช้ชีวิตทั่วไปของมันก็ มันจะเดินอยู่บนภูเขาหิมะไปอย่างสบายๆนั่นเองนะและทีนี้ขาของมันทั้ง4ขานะครับมันจะมีลักษณะเป็นกีบกว้างแล้วก็มีความเป็นหยักๆยึกๆอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยส่งผลให้มันสามารถเดินบนหิมะเดินบนพื้นน้ำแข็งได้โดยที่ว่าไม่ลื่นไถลไปไหนเลยครับผมนอกจากนั้นแล้วจุดอ่อนดั้งเดิมที่เคยมีตอนเป็นอูริมูนะครับที่ว่ามันอาจจะทนหนาวไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าพอเป็นอิโนมูปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะทนหนาวได้เป็นอย่างดีแล้วครับผมคราวนี้อยู่พื้นที่ไหนของภูเขาหิมะปุ๊บมันก็ไม่เป็นปัญหาเลยครับผมความหนาวทำอะไรมันไม่ได้เพราะว่าขนของมันหนาได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับซึ่งพอเป็นเจ้าอิโนมูนะครับวิธีการขุดดินก็จะเปลี่ยนไปวิธีการขุดน้ำแข็งอะไรพวกนี้มันก็จะใช้เป็นงาของมันครับซึ่งงาของมันนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรมากมายมันก็สามารถขุดพวกน้ำแข็งอะไรพวกนี้ได้อย่างสบายนะซึ่งอาหารโปรดของมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับผมก็คือชอบกินพวกเห็ดที่ซ่อนอยู่ในพื้นใต้น้ำแข็งอะไรแบบนี้นะครับคราวนี้ก็จะพามาดู status ของเจ้าอิโนมูกันนะครับผมอิโนมูเนี่ย status ก็ถ้าทุกคนจำของอูริมูได้ speed ก็50นะครับเป็นอิโนมู speed ก็50อยู่นั่นเองครับผมแต่ว่าค่า HP กับค่า Attack ขึ้นมาสูงมากจริงๆนะแล้วก็ค่าพลังป้องกันกายภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกันส่วนพลังป้องกัน Special Defense ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับอยู่ที่60เท่ากับว่ามันเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่ใช้คำว่าตายยากได้ครับผมก็จะมีความถึกอยู่พอสมควรแต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องดูคือตอนมันเป็นร่าง3มันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนั่นเองครับโดยอิโนมูนะครับถ้าต้องวิวัฒนาการเป็นแมมมูนะมันจะต้องวิวัฒนาการด้วยการจดจำท่าที่มีชื่อว่า Ancient Power ครับซึ่ง Ancient Power ก็คือพลังแห่งบรรพกาลนั่นเองนะจดจำท่าไม้ตายนั้นให้ได้หลังจากนั้น level up ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าแมมมูครับแมมมูเป็นโปเกมอนงาคู่ธาตุน้ำแข็งและธาตุดินครับผมซึ่งรูปร่างลักษณะของมันจะเปลี่ยนไปแทบจะจำไม่ค่อยได้จากอิโนมูเลยนั่นเองครับแต่ว่าถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนทรงของร่างกายที่ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายอะไรพวกนี้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะน้ำหนักตัวของมันจะขึ้นมาประมาณ5เท่าด้วยกันครับแล้วทีนี้ขาของมันก็จะมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นขนจะมีความกระชับมากยิ่งขึ้นและงาจะมีความใหญ่มากยิ่งขึ้นครับและคราวนี้ขนที่คอยปิดบังทัศนียภาพของมันก็หายไปแล้วนะครับเราจะเห็นดวงตาของเจ้าแมมมูที่ค่อนข้างชัดเจนเลยซึ่งตัวของมันนี้นะครับผมลักษณะของขาก่อนเนาะคือมันเป็นโปเกมอนที่มีน้ำหนักเยอะนะครับการเดินของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้รวดเร็วมากแต่ว่ามันก็มีความสามารถในการที่จะเดินผ่านภูเขาน้ำแข็งผ่านภูเขาหิมะได้ดีไม่แพ้กับอิโนมูเลยครับซึ่งแมมมูถือว่าเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่อยู่ในยุคโบราณมานะครับแต่จะไม่นับว่ามันเป็นโปเกมอนฟอสซิลนะเพราะว่าอันนี้ก็มี story หนุนหลังอยู่เหมือนกันครับผมคือในยุคน้ำแข็งเมื่อประมาณ 10,000 ปีที่แล้วครับมีมนุษย์จำนวนมากก็อาศัยอยู่ในแบบโลกโปเกมอนใช่ไหมแล้วก็ได้มีการพบเจ้าแมมมูเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นภูเขาน้ำแข็งภูเขาหิมะอะไรพวกนี้นะครับแล้วทีนี้แมมมูเนี่ยถือว่าเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่คอยช่วยเหลือคนให้เดินผ่านภูเขาหิมะได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับผมทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่ามีภูเขาหิมะมีหิมะหนาๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมีการสลักรูปเจ้าแมมมูเนี่ยเป็นจิตรกรรมฝาผนังในยุคโบราณเลยครับและเมื่อสิ้นสุดยุคภูเขาน้ำแข็งแล้วนะครับอุณหภูมิเนี่ยก็เริ่มสูงขึ้นนั่นเองนะซึ่งพออุณหภูมิสูงขึ้นปุ๊บพวกโปเกมอนก็ต้องมีการปรับสภาพปรับชีวิตอะไรพวกนี้กันไปซึ่งตัวแมมมูเนี่ยมันชอบที่จะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็งมีหิมะอากาศหนาวเย็นจัดๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วพอโลกโปเกมอนมีการแปรเปลี่ยนไป อุณหภูมิสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยว่ากันว่ามีช่วงหนึ่งของเวลาครับผมที่แมมมูไม่เคยปรากฏตัวขึ้นมาให้มนุษย์เห็นเลยมนุษย์ไปสืบค้นไปหาข้อมูลกันไม่มีใครพบเจอแมมมูเลยเป็นไปได้ว่ามันอาจจะสูญพันธุ์กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมสภาพอากาศไปแล้วก็ได้ครับซึ่งโปเกมอนที่ออกแนวว่าสูญพันธุ์ไปแล้วแล้วเราไปเจอฟอสซิลมันเราก็อาจจะเอามันมาคืนชีพใช่ไหมครับแต่ตัวแมมมูไม่ใช่แบบนั้นครับผมไม่มีใครเจอฟอสซิลมันซะด้วยนะประเด็นแต่คนที่มาเจอมันนะครับก็คือมาค้นพบว่ามันถูกแช่แข็งอยู่ในพื้นที่น้ำแข็งที่เป็นบริเวณที่ยังรักษาความเย็นไว้ได้ครับและทีนี้หลายๆพื้นที่ก็จะค้นพบเจอแมมมูใน pattern นี้กันหมดเลยแล้วทีนี้ก็ต้องมีการปลุกมันขึ้นมาจากสภาวะการจำศีลนั่นเองครับซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นจำศีลได้เพราะว่าตัวแมมมูเนี่ยมันไม่กล้าออกไปเผชิญโลกที่แบบอบอุ่นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมก็ฝังตัวเองอยู่ในน้ำแข็งพอมีคนมาเจอมันปุ๊บก็จะปลดปล่อยมันออกมาหลังจากที่มีการปลดปล่อยเจ้าแมมมูออกมาโลดแล่นสู่โลกใบนี้เสร็จปุ๊บก็ยังต้องรักษาพื้นที่ของมันนะครับว่าให้มันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความหนาวเย็นจัดนั่นเองครับผมซึ่งถ้าพูดถึงในมุมว่าโปเกมอนเทรนเนอร์จะเอาไปเลี้ยงอย่างนี้ก็ต้องดูแลเจ้าแมมมูในมุมนี้ให้ดีด้วยเหมือนกันนะครับอย่าให้มันไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบมีอากาศร้อนจัดๆเพราะว่าจะทำให้ร่างกายของมันนั้นอ่อนแอลงได้นั่นเองนะซึ่งพอใช้คำว่าอากาศยิ่งร้อนๆอย่างเงี้ยจะทำให้มันไม่สามารถแสดงพลังได้เต็มที่จะทำให้ร่างกายมันอ่อนแรงลงเราก็ต้องพูดถึงในทางตรงกันข้ามด้วยว่าตัวของแมมมูนะครับมันจะสามารถแสดงศักยภาพได้ดีที่สุดก็คือช่วงที่มันไปต่อสู้บนภูเขาน้ำแข็งที่มีหิมะปกคลุมอะไรแบบนี้ซึ่งสภาวะที่มีความหนาวเย็นจัดนะครับว่ากันว่างาของแมมมูเนี่ยจะมีความหนามากยิ่งขึ้นแล้วก็มีพลังโจมตีที่สามารถโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นเหนือไปกว่านั้นคืองาของมันก็จะมีความสวยงามมากเวลาที่แบบว่าขยายขนาดมาจากการที่มีอากาศที่หนาวเหน็บนั่นเองครับทีนี้จะพามาดู status ของเจ้าแมมมูกันนะครับผมแมมมูก็ status ขึ้นมาจากอิโนมูไม่เยอะนะครับ base รวมจาก 450 ก็ขึ้นมาเป็น 530 แบบนี้นี่เองนะซึ่ง speed ของมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับจาก 50 ก็ขึ้นมาเป็น 80 อย่างเงี้ยพอมีความเร็วพอที่จะสามารถโจมตีโปเกมอนบางตัวก่อนได้แล้วนะครับแล้วก็ค่าพลังป้องกัน 2 ด้านไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับอยู่ในเกณฑ์ 80-60 อย่างนี้ถือว่าบางอยู่พอสมควรนะส่วนค่าที่สูงที่สุดก็ต้องเป็น Attack นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้สามารถโจมตีได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีด้วยการโจมตีธาตุดินอย่างแผ่นดินไหวอย่างนี้นะครับหรือจะใช้พวกธาตุน้ำแข็งบางอย่างในการโจมตีใส่ศัตรูก็เรียกว่า status แบบนี้เล่นสายกายภาพกันไปรัวๆเลยนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าโปเกมอนหมูป่าที่ร่าง3ของมันนั้นมีการใส่ความเป็นแมมมอสเข้ามาด้วยนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าโปเกมอนเหล่านี้เล่นเกมเคยเจอมันมายังไงดูในอนิเมะเราชอบมันยังไงหรือมีข้อมูลอื่นอยากจะมาเสริมกับข้อมูลที่ผมเล่าให้ฟังไปนี้ก็สามารถจัดกันเข้ามาได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ